อ่ะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนะ ผมจะมารีวิวนะครับไอตัวชุดบล็อกนะครับของตัว osuka นะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับของเพื่อนใช้นะครับจะเป็นตัวของ iman นะเพื่อนๆนะครับ iman นะอ่ะพร้อมแบตนะครับแล้วก็นี่จะมาพร้อมประแจปอนนะครับปอนอ่า สองพันนะครับสองพันนะครับผมกิโลกรัมแรงนะเพื่อนครับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำอะไรเพื่อนนะครับ ก็ เห็นเพื่อนๆนะครับ บอกว่า เอ๊ะผมผมเคยทิ้งลิงก์นะครับ เกี่ยวกับตัวสินค้าตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้านะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับหรือไม่ก็อยู่ในตะกร้านะเพื่อนนะครับ คือตัวนี้นะครับผมใช้จริงนะเพื่อนนะครับ จริงๆไอตัว osuka เนี่ยนะครับตัวนี้ของเพื่อนใช้นะนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนหลังนะอันนี้ผมใช้จริงตัวนี้นะครับ มันตัวนี้นะครับของ osuka นะครับมันจะมีทั้งหมดด้วยกันสามรุ่นนะเพื่อนนะครับ มันจะมีตัว ห้าสองศูนย์ นะครับตัว ห้าสองศูนย์ นะครับตัวเล็กสุดนะครับ อันนี้เล็กสุดผมไม่ได้เอามานะ ผมเอาไว้บ้านครับผมจะตัวนี้ของเพื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวกลางนะครับส่วนผมตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ผมใช้อยู่คือผมจะมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กสุดนะครับอันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ นะครับแล้วใช้งานจริงจริงๆใช้งานไม่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆใช้งานได้ดีนะครับมีเพื่อนๆถามว่ามันใช้งานได้จริงไหมครับจริงๆผมอยู่งานคูโบต้าเพื่อนนะครับเห็นไหมครับงานช่วงล่างนะเพื่อนนะครับงานช่วงล่างนะครับอันนี้ของเก้าห้านะครับหรือจะเป็นงานรถไถนะครับของ เอ็ม แปดห้า นะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับในการทำงานนะเพื่อนๆนะครับมันใช้งานได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้มาดูนะครับในตัว option นี้นะครับ ผมจะรีวิวตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่สุดแล้วกันนะเพื่อนนะครับนะอันนี้ตัวเล็กนะครับ อ่าไม่มีความแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันแค่ตัวเนี้ยตัวเล็กนะครับ มันหกร้อยนะครับนิวตันเมตรก็คือมันสามารถยิงเข้านะครับ ได้ปอนด์ที่เท่านี้นะครับ ยิงออกประมาณพันกว่านะ ส่วนตัวนี้ตัวใหญ่นะครับที่เป็นของผมนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมเก้าร้อยยี่สิบนะครับนิวตันเมตรนะครับรอบนะครับสองพันเก้าร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหมสองพัน สองพันเอ็ดนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้เลยครับขึ้นตามสเปคนะครับ ทีนี้มันเป็นรุ่นของผมคือเป็นรุ่นแปดสามสองนะครับส่วนตัวตัวกลางเนี่ยจะเป็นแปดสามศูนย์นะเพื่อนนะครับ ตัวที่ใช้งานจริงๆนะครับ มันมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมกดนะครับแบตนะครับแบตก็จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นแบตห้าแอมป์นะครับยี่สิบโวลต์นะ นะครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบตอ่าแบตลูกแบตจริงๆ ก็คือมันมันสามารถ support ได้ใช้ทั้งหมดตัวนี้มันเป็นแบตสว่านของผมนะผมก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แบตสว่านแบตอะไรแบตอะไรก็ได้เหมือนกันที่มันเป็นแบตของ osuka สามารถใช้ร่วมกันได้หมดนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาพูดถึงตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเซตของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วแบตเนี้ยสามารถระบายความร้อนได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่แต่ถ้าเป็นแบตของเก่าที่มันเป็นแบตสว่านของผมเอามาใช้เนี่ยมันจะไม่ไม่ระบายความร้อนนะแต่ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผม ทีนี้ปุ่มนะครับมีอะไรบ้างนะครับตรงปุ่มกดนี้นะครับนะด้วยนะครับเวลาเรากดปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นนะครับไฟตรงนี้นะครับจะมีสถานะนะครับด้วยนะครับเห็นไหมเรากดนะครับ มันจะเป็นรูปสีเขียวเนาะเพื่อนเห็นเนาะสีเขียวนะครับ มันแสดงสถานะเนี่ยแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อนๆนะครับมันจะมีสามขีดก็คือแบตเต็มนะตรงกลางก็แบตพอดีพอดีตัวอีกขีดหนึ่งก็แบตเริ่มอ่อน นะครับ ส่วนนะครับ สามตัวนี้นะเพื่อนนะครับ เนี่ยสามตัวนี้นะครับ เป็นความแรงของแบตนะครับ อ่า เป็นความแรงของแบตนะครับ กรณีขันเข้านะเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมสามสามตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ แรงตัวแรกนะครับ ประมาณห้าร้อยนะครับนิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ประมาณหกร้อยนิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เก้าร้อยนิวตันเมตร ตัวนี้เป็นแรงอัดเข้านะครับเราอัดเข้าสูงสุดได้เก้าร้อยกว่านะครับ อ่านี่ครับประมาณนี้นะครับอัดเข้านะ ส่วนถ้าออกนะครับเห็นไหมปุ่มสีเขียวเล็กๆนี้ ปุ่มสีเขียวถ้าเราหมุนออกปุ๊บนะครับถ้าเรากดปุ่มสีเขียวนะครับเนี่ยผมกดค้างไว้เห็นไหมครับเพื่อนนะผมกดค้างไว้ปุ๊บ มันจะตัดเองนะครับกดค้างไว้มันจะตัดเองนะครับมันเป็นปุ่มก็คือเวลาเรากดนะครับไม่ให้น็อตมันหลุดมันหลุดนะครับร่วงไปนะครับเหมือนว่ามันกดปุ๊บมันจะหยุดกดปุ๊บมันจะหยุดอันนี้กรณีหมุนออก นะครับแต่ถ้าหมุนเข้านะครับเนี่ย มันจะเป็น เนี่ยครับ แรงนะครับกลางแล้วก็เบานะครับสามระดับนะครับเพื่อนเนี่ยตัวนี้นะครับทีนี้นะครับไปดูกันเพื่อนนะครับผมจะลองนะครับยิงตัวน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับน็อตสกีนะนะครับสกีของตัวรถเกี่ยวข้าวนะครับของตัวนี้นะครับมาลองดูเบอร์สิบเจ็ดนะเพื่อนนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับตัวนี้นะ อ่ะ หมุนออกนะ นะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ โอ้สบายเลยเพื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ เนี่ยครับสบายนะครับเพื่อนนะอันนี้ผมกดโหมดให้มันหยุดนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วถ้าผมสมมติว่าผมกดโหมดไม่หยุดนะครับเพื่อนนะครับกดโหมดให้มันต่อเนื่อง นี่ครับเพื่อนนะครับ ออกง่ายๆเลยนะครับเพื่อน นี่ครับที่ยิงเข้านะครับ เบอร์สิบเจ็ด ง่ายมากนะครับเบอร์สิบเจ็ด นี่ครับ ตั้งแท็กตั้งสกีนะครับได้สะดวกรวดเร็วนะครับสบายสบายนะเพื่อนนะครับตัวนี้นะอ่ะทีนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถยิงอ่าบล็อกเบอร์สูงสุดนะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดขึ้นนะครับเพื่อนอ่ะทีนี้นะครับมาดูนะครับอีกตัวหนึ่งนะ ที่ว่าตรงน็อตอ่าสเตอร์นะตรงนี้นะครับ น็อตสเตอร์นะเบอร์สิบเก้าแล้วก็เบอร์ เบอร์ยี่สิบสี่นะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดเนี่ยประมาณนี้นะครับของเก้าห้านะว่าจะยิงออกหรือเปล่าอันนี้ไม่เคยได้ยิงเลยนะเพื่อนนะครับ อันนี้ตัวเบอร์สิบเก้าเนาะที่เพื่อนๆถอดกันยากๆนะครับว่าเวลาเราต้องเปลี่ยนนะครับหน้างานจริงๆนะครับเนี่ยผมมาดูนะครับมาถอดนะถอดจริงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเพื่อน แทบไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับกดนิดเดียวเนี่ย เนี่ยครับ ออกสบายสบายเลยครับครับหมุนเข้านะครับ นี่ครับ สบายมากนะครับเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยผ่านเลยครับผ่านฉลุยเลยนะ นี่ครับทีนี้ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เบอร์อ่ายี่สิบเจ็ดนะอันนี้ตัวใหญ่เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะเพื่อนนะครับตรงน็อตเนี่ยจับสเตอร์นะเพื่อนนะดูนะครับผมจะอัดทีละตัวนะ เนี่ย นะครับเอานะ เดี๋ยวผมจับดีๆก่อน อ่ะนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆอ่ะสบายสบายเลยนะเนี่ยถ้าเราใช้บล็อกยาวหน่อยนะครับยิงนะครับตัวนี้ก็จะออกได้เหมือนกันนะ เนี่ยครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับยังสบายเลยเพื่อนนะครับ อัดเข้านะครับมาอัดเข้าดูนะครับ ตัวนี้จริงๆปัญหาหน้างานส่วนใหญ่จะเป็นน็อตตัวนี้นะครับที่เราถอดนะครับ เวลาเราจะมามัวถอดนะครับแล้วเราไปจับข้อต่อยาวอย่างนี้เนาะเพื่อนๆนะครับเราจับข้อต่อยาวแล้วมันมันเวลาเราจับอีกคนหนึ่งนะครับมันรูดแต่ถ้าเรามีตัวนี้ปุ๊บเรากระตุกยิงปุ๊บมันออกปั๊บเลยนะครับง่ายทีนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าไปคลายไว้หรือเปล่าไปคลายไว้แล้วไปหมุนหรือเปล่ามารีวิวปลอมๆไม่เอานะเพื่อนวันนี้ผมมีปอนมาด้วยนะไปดูนะครับอ่านะครับ ตัวปอนตัวนี้นะครับ นี่ สูงสุดเลยนะนะครับอันนี้ถูก calibrate มาจากโรงงานมาตรฐานนะครับมีเลข calibrate นะครับมีเลข calibrate ส่ง calibrate นะครับทุกๆอ่าหกเดือนนะเพื่อนนะครับเนี่ยผมตั้งปอนด์สูงสุดเลย สองพัน ปอนด์นะครับไปดูนะครับว่าผมจะยิงออกไหม อ่าไปน็อตไปยิงเฟรมอ่าของตัวรถ เฮกไอ เอ็ม เก้า เอ็ม แปดห้านะ ก็เฟรมตัวนี้นะครับผมจะอัดปอนด์ให้เพื่อนๆดูนะนะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ สูงสุดที่ผมจะหาได้แล้วเพื่อน อ่านะครับอ่ะ อ่ะเต็มที่เลยนะครับผม อ่ะ มาดูครับเพื่อนๆนะครับว่าจะยิงออกหรือเปล่า นะครับผมเปิดเต็มเกเลยนะครับนี่ ระบบน็อตนะครับก็คือระบบต่อเนื่องนะครับผมจะยิงระบบหยุดก็ให้ก่อนนะครับระบบหยุดนะครับหมายถึงว่าป้องกันน็อตร่วงสมมติว่าเราทำในน้ำนะเรายิงปุ๊บแค่มันยึดยึดอย่างนี้นะครับผมจะกดตรงนี้นะครับ เนี่ยขึ้นนะครับ ไปดูนะครับ เนี่ยครับมันจะหยุด เนี่ยครับง่ายๆเลยครับเบอร์ยี่สิบเจ็ด สองพันนะครับสบายสบายสบายบือครับเนี่ย สบายบือนะนะครับทีนี้นะครับเวลาเรากดนะครับเพื่อนๆบอกว่าแล้วถ้ากดเข้ากลัวน็อตขาดให้เรากดอย่างนี้นะครับมันจะมีอยู่อยู่เรากดอย่างนี้นะครับคอยดูนะกดรอบแรก นี่ครับ อ่าอันนี้คือกดเข้านะครับเนี่ยกดออกไอ้กดกดเข้ากดออกนะเมื่อกี้กดเข้าอ่ะ เนี่ยครับกดช้าๆมันก็จะเบา นี่ครับเหมือนมีสามจังหวะจังหวะจังหวะเบากลางแล้วก็เร็วนะครับสามารถควบคุมด้วยที่นิ้วได้ นี่ครับผมอ่านะครับทีนี้มาดูนะครับตัวอ่าบล็อก iman นะครับเนาะ iman ของเพื่อนนะครับที่ใช้นะครับ อันนี้ osuka นะครับทีนี้ของ iman นะครับเพื่อนนะครับมาดูของ iman ที่เพื่อนใช้ประจำนะอันนี้เพื่อนก็ใช้มาประมาณสองสามปีแล้วนะครับแต่ผมยังไม่เคยใช้นะครับตัวนี้นะครับใช้จนหัวตลอกปลอกเปิดหมดนะ ในกล้องนี่ครับนี่ครับ อ่าไปดูนะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดเหมือนกันว่าจะออกหรือเปล่าของ iman นะครับอันนี้ก็ อ่าคุณภาพก็น่าจะโอเคนะเรามาลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับนะถ้าออกก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เอาแต่ส่วนตัวผมใช้ตัว osuka นะครับเพื่อน อันนี้ test เข้านะครับเนาะ อ่า ออกเหมือนกันครับเพื่อนๆนะครับ สองตัวนี้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวสินค้าอยู่ในตะกร้าอยู่ใต้ลิงก์ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แจ๋ว